สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ ปุ๋ยของยายปานนะคะ ก็หาได้ง่ายๆจากในครัวนี่เองนะคะ เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเราเขียวงามค่ะ ปุ๋ยของยายปานก็คือปุ๋ยเปลือกไข่นี่เองค่ะ ดูสูตรปุ๋ยพิเศษของยายปานนะคะ ก็จะมีเปลือกไข่นะคะ ที่เราหาได้ง่ายๆ เปลือกไข่นะคะ อย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียมนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสเขาจะมีกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ จะทำให้พืชผักของเราลำต้นแข็งแรงนะคะ ต่อมานะคะไปนะคะ กาแฟคั่วของเรานี่แหละนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีไล่แมลงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ เปลือกไข่นะคะ ให้เพื่อนเอาไปตากแดดไว้ ให้เขาแห้งก่อนนะคะ เปลือกไข่ของยายปานก็ประมาณ 20 ฟองนะคะ จะเอามาใส่ถุงเลยค่ะ ถุงพลาสติกของเรานี่แหละ ทำง่ายๆ บดให้ละเอียดเลยค่ะ ยายปานก็จะใช้หินทุบก่อนนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เราเยอะ นะคะ ให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ แต่ยายปานก็ได้ขนาดนี้นะคะ ก็พอแล้วค่ะ เทใส่ชามของเราเลย เราจะใช้ครกตำก็ได้ค่ะ ตำก็จะละเอียดกว่านี้ค่ะ ต่อมานะคะจะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ยายปานจะใส่ห่อนี้ให้หมดก่อน ถุงนี้ให้หมดก่อนนะคะ ยายปันจะใส่ลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เร่งรากเร่งดอกเร่งเขียวได้อย่างดีเลยนะคะผงชูรส เพราะว่าถุงนี้ยายปันใช้ให้เขาหมดเป็นถุงไปก่อนค่ะ 2 ช้อนโต๊ะพูนพูน เพิ่มหน่อยนะ ต่อมานะคะใช้เกลือค่ะ เกลือยายปันจะใส่ไป1ช้อนชานะคะเพราะว่าไข่เราเยอะ ทำให้พืชของเรานะคะแข็งแรงค่ะ ผงกาแฟค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะนี่ป้องกันแมลงเป็นปุ๋ยได้อย่างดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษของเราค่ะ นี่นะคะยายปังก็จะพรวนดินเขาก่อน พรวนดิน ใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะคะ โรยเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้โรยนะคะ1ช้อนโต๊ะ ให้กับพืชผักทุกชนิดค่ะ ส่วนผักชีนะคะข้างล่างดึงใบเขาออกก่อนค่ะ นี่ค่ะปานปลูกไว้แน่นกระถางเลย ดึงใบแห้งๆก็ออก การบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ใช้ปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษของเราโรยเลยค่ะยายปังก็จะใส่1ช้อนโต๊ะพูนๆเหมือนกันนะคะ โรยไปเลย ทำให้พืชผักของเรานะคะเขียวงาม เร่งรากได้อย่างดีเลยค่ะ ใบใหญ่ด้วยนะคะใส่ไป นะคะ ต่อมานะคะ ดอกดาวเรืองนะคะยายปานก็จะใช้โรยกระถางละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ พูนดอกให้เขานะคะ เร่งดอกได้ด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ แตงกวาของยายปานกำลังออกดอกนะคะ แป๊บเดียวออกดอกแล้วค่ะ นี่นะคะ ต้นเขากำลังสูง ที่ยายปานทำชิปเอาไว้นะคะ จะได้กินลูกแล้วค่ะโรยนะคะ นะคะ กระถางใหญ่นะคะ ก็ใส่ไป 2-3 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะโรยไปเลย ก็จะได้ออกดอกติดผลให้เรากินนะคะ ก็เด็ดใบล่างเขาออกหน่อยนะคะ แตงกวา นะก็จะมีต้นมะเขือเทศที่ยายปานเพาะเอาไว้ตอนนั้นที่เขาขึ้นด้วยกัน ที่ยายปานไปเอาลงกระถาง กำลังออกดอก ใช้ส่วนที่เหลือนะคะ ใช้ไม่หมด นะคะ ใส่ขวดเก็บไว้นะคะ อย่าให้โดนน้ำค่ะ ใส่ขวดแล้วนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ เวลาเราต้องการใช้เราก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ของเราค่ะยายปานก็จะใช้น้ำรดเลยค่ะ รดได้เลย ดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะนี่ค่ะ ผักชีของเรานะคะ ผักชีใบเลื่อย จะใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ยายปางก็จะใส่เดือนละ2 ครั้งนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ของเราเนี่ยค่ะ ใส่นี้นะคะบำรุงพืชผักอยู่ในกระถางง่ายมากเลยค่ะ
หรือเราปลูกลงดินก็บำรุงได้หมดเลยค่ะ
จะทำให้พืชผักของเราเขียวงามใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็
ออกดอกได้ดีค่ะ แล้วก็เร่งผล ดก
นะคะทำ ง่ายๆค่ะ ของหาได้จากในครัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ